ไม่คือหนูอะตัด vlog เสร็จแล้ว โชว์รูปมือไปแล้ว
บ๊ายบายพี่บี้ฝันดี
bye bye
บาย
เอาแล้วนุ่นเอาออกไปแล้วใช่ปะอ๋ออ๋อทุกคนแล้วคือก็แบบว่า คือตอนนี้มันมีใน X เออทุยโอ้โหพูดชัดแจ๋วเลย <laughs> มันมีในแอปดำอะไรอีกปะ ไม่แต่ว่าคือตอนนี้คือเราไลฟ์มา วอร์ดจือปัวนานมาก คือไลฟ์มาสองชั่วโมงแล้วตอนเนี้ย เอาดีๆปะ คือเราไลฟ์มาสองชั่วโมงแล้ว คือไอ้นี่เยอะมาก คือนี่จะส่งพี่เข้าไปเหรอพี่เมย์เข้าเวรกี่โมง ไม่ไม่ไม่จะตีสามอีกแล้ว ไม่ตีสามวันเนี้ย คือวันเนี้ยหนูจะ คือวันเนี้ยหนูหนูจะลงไปตัดปกคลิป จะ edit ปกคลิป อืมอู้เชียเชีย thank you so much พี่เมย์เข้าเป็นแต่พี่เมย์ควรนอนนะตอนนี้ ใครตื่นเช้าทุกคนควรนอนนะคะทุกคนอย่า อย่า อย่าตื่นนะตอนนี้ทุกคนต้องนอน ทุกคนอย่าตื่น ทุกคนอย่านอน ไม่ใช่ทุกคนอย่านอนทุกคน ทุกคนต้องนอนค่ะ ทุกคนต้องนอนนะคะทุกคน คือไปนอนกัน คือตอนนี้ยังมีใครไลฟ์อยู่อ่ะ คือตอนนี้ยังมีใครไลฟ์อยู่อ่ะทุกคน คือเราไปนอนกันเถอะนะ คือวันก่อนหนูก็ประมาณตีสาม ใครที่เข้ามาก็สามารถ follow Devi ได้นะคะทุกคนหรือว่าไปติดตามช่องได้พรุ่งนี้มี behind the scene ของเอ่อคอนเสิร์ตมาให้ดูนะคะ วันพรุ่งนี้อาจจะลงคลิปตอนหนึ่งทุ่มยังไงก็ฝาก subscribe ใน ยู วาย ที ด้วยนะคะ ช่อง Deviyabha นะคะทุกคน ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันหนูจะลงและพรุ่งนี้เจอกันนะคะทุกคน อ๋อตอมลูกแก้วไลฟ์อยู่ โอเค หนูชิงไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันดีกว่านะคะ สงบศึกสงบศึกกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะ พรุ่งนี้อาจจะพรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้ก็น่าจะเจอหนูกับนุ่นนะคะ ถ้ามาไลฟ์นะสองคน เดี๋ยวหนูไปแล้วนะเจอกันเจอกัน ไม่ไหวแล้วไลฟ์มาสองชั่วโมงหนูคอแห้งหมดแล้วเนี่ยทุกคนเอาดีๆ <laughs> พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เอานุ่นมาไลฟ์ด้วย ไปแล้วนะคะทุกคน See you again next time. Tomorrow I will upload behind the scene for fan meeting นะคะ seven p m Okay, in Thailand I will upload on Y T. You can, you guys can subscribe. See you again next time. Thank you for coming to watch me today. Have fun today. See you again นะคะ เจอกันนะครับ นอนหลับฝันดีทุกคนไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันสามารถเข้ามาในด้อมได้นะคะ ทุกคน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 ขายด้อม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 ก่อนขายด้อมขายด้อมก่อนขายด้อมขายด้อมขายด้อม นี่นะคะ ทุกคนสามารถเข้ามาได้นะคะด้อมเดวี่เองดึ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 ง capture capture cap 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 โอเค that's it. See you again next time. Thank you for today. Bye bye. Bye.